ค่ะมาพบกับกิจกรรมย่อยของ กิจกรรมที่สองนะคะก็คือพ่วงต่อจากกิจกรรมลูกโป่งพองโตและขวดบุบเองได้อันนี้เราจะใช้เปลี่ยนจากขวดแก้วเมื่อสักครู่นะคะเป็นผลการทดลองของกิจกรรมแรกอันนี้เป็นกิจกรรมที่สองขวดบุบเองได้เปลี่ยนจากขวดแก้วมาเป็นขวดพลาสติกค่ะก็ใช้ขวดที่มีขนาดประมาณ นะคะหกร้อยมิลนะคะ มิล นะคะแล้วก็มี มีความหนาความบางไม่มากหรือน้อยเกินไปนะคะแต่ที่สำคัญต้องมีขวดต้องมีฝาด้วยขวดต้องมีฝาด้วยนะคะเอาพลาสติกที่หุ้มออกด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้เห็นผิวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนและที่สำคัญค่ะน้ำร้อนแล้วก็ภาชนะสำหรับใส่น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการทดลองกันนะคะโดยขั้นตอนแรกค่ะเราจะเติมน้ำร้อนลงไปในขวดนี้ประมาณครึ่งขวดนะคะประมาณครึ่งขวดเติมนะคะขั้นตอนนี้เราควรจะช่วยเด็กนะคะก็อาจจะต้องใช้กลวยหรือว่าต้องใช้เด็กสองคนช่วยกันหรือครูก็ได้นะคะ อาจจะสังเกตว่าน้ำร้อน ร้อนมากนะคะตอนนี้ รู้ได้ทันทีว่ารอบนี้ร้อนมากจริงๆนะคะ อ่า เสร็จแล้วปิดขวดค่ะปิดฝาขวด โอ้โหน้ำร้อนมากนะคะ แล้วก็ใช้ ผ้านะคะต้องให้เด็กใช้ผ้านะคะแล้วก็จับขวดไว้นะคะแล้วก็ เขย่าไปเขย่ามานะคะให้น้ำร้อนมันทำให้ผิวของขวดมีความร้อนทั่วถึงกันนะคะ ทั่วถึงกัน อ่านะคะ พอ เขย่าไปสักแป๊บให้เด็กลองเอามือแตะหรือสัมผัสไปที่ข้างขวดนะคะอย่าให้แตะเยอะนะคะขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะว่าคุณครูจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าน้ำที่ใช้เป็นน้ำร้อนมากนะคะอ่าถ้าเราดึงขวดออกมาสังเกตเห็นไหมคะรูปร่างขวดเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาสังเกตอันต่อไปค่ะตอนนี้ความร้อนของน้ำร้อนกระจายไปทั่วขวดแล้วนะคะ เราจะเปิดฝาออก นะคะขั้นตอนนี้นะเมื่อเขย่าเสร็จเทน้ำร้อนออกค่ะ อ่าแล้วก็ปิดฝากลับไปนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะปิดฝาให้แน่นนะคะ วางขวด ไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ มีอะไรเกิดขึ้นคะคุณครู รูปร่างของขวดเมื่อสักครู่ มีเสียงด้วยนะคะคุณครู ได้ยินเสียงไหมคะ โอ้โห ถ้าเด็กๆเห็นจะตื่นเต้นขนาดไหน มีเสียงของการ บีบรัดตัวหรือ การหดตัวของขวดด้วยนะคะ เป็นอานุภาพของหรือพลังของความร้อนของน้ำร้อนจริงๆ ตอนนี้ขวดน้ำพลาสติกที่มีรูปร่างเมื่อสักครู่ เปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ ถูกบีบอัดนะคะ จนแบนราบเลย แบนเลยนะคะ แบนเลยนะคะ อ่านะคะ ถามกลับค่ะคุณครู ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ขวดใบนี้ กลับมาสู่รูปร่างเดิม คุณครูคิดว่า ถามให้ชวนคิดนะ คุณครูจะทำอย่างไร ให้คุณครูลองเอาไปคิดและทำต่อนะคะ อ่าตอนนี้เราวางทิ้งไว้นี่ผ่านไปแป๊บเดียวเองนะคะ แสดงว่าน้ำที่เราใช้เป็นน้ำร้อนมากๆเลยนะคะ ยังมีเสียงของการ บีบตัวหรือว่าการ หดตัวของพลาสติกให้เราได้ยินเป็นระยะนะคะ ค่ะ กิจกรรมนี้ขวดบุบเองได้ จบลงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปสองกิจกรรมไปด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะ กับกิจกรรมนี้ลูกโป่งพองโตและขวดบุบเองได้ สรุปผลการทดลองนี้จากกิจกรรมแรกลูกโป่งพองโต กิจกรรมที่หนึ่งคุณครูจะมองเห็นว่านะคะ เมื่อเราเอา ลูกโป่งใช่ไหมคะ ใส่ขวดแล้วก็ ไปใส่ไว้ในน้ำร้อน ลูกโป่งก็จะเกิดการพองตัว แต่พอเราย้ายลูกโป่งจาก ขวดที่เป็นน้ำร้อนมาไว้ในภาชนะที่เป็นน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง ลูกโป่งก็จะเกิดการแฟบตัวหรือว่ามีขนาดเล็กลงนะคะ เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนที่เราให้ความร้อนแก่ขวด แล้วก็น้ำในขวดใช่ไหมคะ ก็ทำให้อากาศเนี่ยเกิดการขยายตัว ก็คอนเซปต์เดียวกันกับกิจกรรมแรกที่เราทำไปแล้ว ก็คือพอมันขยายตัวปุ๊บมันเกิดความต้องการในการใช้พื้นที่มาก แต่ มันไม่สามารถขยายตัว ออกไปในส่วนอื่นๆได้ เพราะมันเป็นขวดแก้วใช่ไหมคะ อากาศมันไม่สามารถขยายไปด้านข้าง ไปด้านก้นขวดได้ ส่วนเดียวหรือทิศทางเดียวที่มันจะขยายตัวออกไปได้ก็คือ ด้านบนซึ่งเป็นปากขวด ซึ่งปากขวดเราสวมลูกโป่งไว้ จึงทำให้เราเห็นการขยายตัวของอากาศผ่านมาทางปากขวด แล้วก็ใช้ความยืดหยุ่นของลูกโป่งทำให้เห็นว่าลูกโป่งมีการขยายตัวและต้องการพื้นที่มากในอุณหภูมิที่มีอากาศร้อนหรืออุณหภูมิสูง ในทางกลับกันค่ะ พอเราย้ายเอาลูกโป่งมาไว้ในขวดที่เป็น อุณหภูมิลดต่ำลงหรือในภาชนะที่เป็นน้ำแข็ง อากาศก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติใช่ไหมคะ แล้วก็ลดลงด้วย เลยทำให้พื้นที่ในอากาศ พื้นที่ในขวดที่อากาศจะต้องการใช้เนี่ยลดน้อยลงไปด้วย มันเลยทำให้อากาศเนี่ยกลับคืนเข้าไปอยู่ในขวด เลยทำให้เรามองเห็นลูกโป่งที่พองอยู่แฟบ เพราะอากาศมันกลับไปอยู่ในขวดเหมือนเดิม นะคะ ซึ่ง กิจกรรมอันที่สองก็ทำให้เกิด การมองเห็นในรูปแบบนั้นเช่นเดียวกัน เมื่อเราเอาน้ำร้อนใส่ลงไปในขวด และเขย่าให้มีการกระจายของความร้อนไปทั่วๆขวดใช่ไหมคะ อากาศก็เกิดการขยายตัวที่อุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ เลยทำให้ตอนแรกเราเห็นขวดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแต่ยังไม่ชัดเจน แล้วพอเรา นะคะ เอาน้ำร้อนเทออก ขวดก็เริ่มกลับมาเย็นลง แล้วพอเราปิดฝา อากาศที่ถูกขังอยู่ในขวด มันก็ไม่สามารถขยายตัวได้ มันเลยทำให้เรามองเห็นขวดนั้นแฟบ หรือว่าบีบตัวเองลงนะคะ คำตอบและบทสรุปของการทดลองสองกิจกรรมนี้ก็คือแบบนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเอากิจกรรมนี้ไปทดลองทำดู แล้วคุณครูจะพบกับความมหัศจรรย์ของอากาศอีกต่อหนึ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ